วันนี้คำแรกของเรียนจีนเราจะมาสอนคำว่าหล่อนะคะ หล่อค่ะ เอาไว้ชมผู้ชายของเรานะคะ หล่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันคำว่าหล่อเนี่ย พินอินก็คือ S H U R E นะคะ มันอ่านแบบนี้นะ ไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ พยัญชนะคือ ชื่อเสียงชื่อ S H คือเสียงซอโซ่ชื่อ U สระ R E Y ควบกล้ำก็จะเป็น Y นะคะ Y ลองพูดดูนะคะ ควบกล้ำ Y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  พูด Y พร้อมกันจะเป็นเสียง Y รวมกับซอโซ่ก็เป็น เซ Y ช Y เซ Y ช Y นะคะ ช Y ต้องอ่านเสียง ช Y ทีนี้มี4เสียง ช Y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  คำว่าหล่อเนี่ยมันตกเสียงสี่ก็คือ ช Y เพราะนั้นต้องพูดว่า ช Y ช Y ไม่ใช่ซวยนะคะ ต้องเป็นไม่ใช่ซวย ไม่ใช่ซวย ซวยนี่ผิดต้องเป็น ช Y ออกเสียงเป็น ช Y เสียง Y ช Y ช Y โอเคนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่า ช Y หล่อเนี่ย ช Y เราจะพูด ช Y อะไรได้บ้างผสมคำนะคะ คำแรกนะคะ เหิน ช Y เหิน ดูที่พินอินด้วย เหิน ช Y เหิน ช Y โอเค เหินแปลว่า มากค่ะ มาก เหินแปลว่ามาก 帅ก็คือหล่อ รวมกันก็คือเป็นอะไรคะ หล่อมาก หล่อมาก โอเค หล่อมากนะคะ คำต่อไป คำต่อไป หล่อมาก เหิน帅แล้ว คำต่อไปก็คือ ไท่ 帅 นะคะ เธอ อาย ไทย ถ่าย ถ่าย ไท่ 帅 นะคะ พินอินก็คือแบบนี้ ไท่ 帅 ไท่ 帅 ไท่ก็คือมาก แต่ต่างจากเหินก็คือมันแปลว่าเหลือเกินได้ด้วย เพราะนั้นถ้าเราชมเขาว่าไท่帅นั่นหมายถึงหล่อมาก หรือหล่อเหลือเกิน หล่อเหลือเกินนะคะ โอ้ย เสียงฟิน คิดถึงหน้าใครอยู่เนี่ย โอเค ต่อไปนะคะ นอกจากไท่帅ก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือที่จะชมได้ เติมคำอะไรลงไป เติมคำว่า ชาวค่ะ ชาวนะคะ ตัวนี้คือชาว ชาว帅 ชาว帅นะคะ พี่ดินคือชื่อเอาชาวนะคะ R O เสียง R นะคะ ชาว帅 ชาวตัวนี้แปลว่า สุดๆค่ะ super super นั่นเองในภาษาอังกฤษนะคะ super แอดเขียนผิด super นะคะ เพราะนั้นชาว帅แปลว่าอะไรคะ ชาว帅ก็คือ หล่อสุดๆ <laughs> หล่อสุดๆค่ะ ใครหนอบ้างหล่อสุดๆหล่อหมดนะคะ ชาว帅 พูดตาม ชาว帅 ชาว帅หล่อสุดๆนะคะ อ่ะ ชมอะไรอีก อันนี้บ่อยมาก ได้ยินบ่อยมากพวกสาวจีนพูดนะคะ ก็คือ หาว 帅 หาว帅 หาว เฮอเอาเฮาเฮาหาวหาว เสียงสามหาว หาวก็คือดีค่ะ หาวนี่หนีหาวไงนะคะ ดี แต่หาวมีคำหนึ่งได้แปลว่ามากได้ด้วยนะคะ หาวเนี่ยคนจีนใช้กับคำว่ามากได้ด้วย แปลว่ามาก นอกจากดีแล้ว เพราะฉะนั้นหาว帅 หาว帅ก็คือ หล่อมากเหมือนกัน หล่อมาก เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าหล่อมากเนี่ย เราก็ชมได้หลายแบบ ไทซ่วย เหล่า ไทซ่วย หาวซ่วย นะคะ ชมได้หมด เหินซ่วย